ก็กราบสวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับผม สำหรับ ศึก เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มครับนัดที่สามนะ การท่าเรือจะเปิดบ้านพบกับ Lion City Sailors จากสิงคโปร์ ในวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ครับ ที่ บี จี Stadium เริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกา ถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sport และ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ก่อนอื่นนะครับ เราลองมาเปรียบเทียบสควอตของทั้งสองทีม การท่าเรือตอนนี้ ตกไปอยู่อันดับสามของตารางไทยลีก สำหรับ Lion City ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งของตารางสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกครับ มูลค่าทีมเนี่ยตอนนี้ของการท่าเรือสูงกว่า Lion City ครับ มูลค่าทีมของการท่าเรือตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท Lion City มูลค่าทีม สองร้อยสามสิบสาม ล้านบาท โทรฟี่ของ การท่าเรือเนี่ย เคยเป็นแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพ เมื่อปี สองพันสิบเก้า Lion City ก็เป็นแชมป์ลีกสิงคโปร์ สาม สมัยครับ ผู้จัดการทีมของการท่าเรือคือโค้ชอ้นครับ รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค วัย สี่สิบห้า ปี ผู้จัดการทีมของ Lion City ก็คืออเล็กซานดรา ลานโควิช เป็นเฮดโค้ชชาวเซอร์เบีย นักเตะค่าตัวแพงที่สุด ของการท่าเรือคือบดินทร์ผาลา สิบหก ล้านบาท นักเตะค่าตัวแพงที่สุดของ Lion City ก็คือเป็นกองกลางชาวเนเธอร์แลนด์ บาสแลมซิลล่า มูลค่า หกสิบห้าจุดหก ล้านบาท นักเตะต่างชาติเท่ากันครับ ทั้งสองทีมมีนักเตะต่างชาติ แปด คน ดาวซันโวของการท่าเรือก็คือธีรศักดิ์เผยพิมาย ยิงไป ห้า ประตู top assist ของการท่าเรือคือเควินดีลมลำ แอสซิสต์ไป เก้า ครั้งครับ ต่อไปเรามาวิเคราะห์ก่อนเกมครับ การท่าเรือ ตอนนี้ครับขาดนักเตะคนสำคัญคือ บดินทร์ผาลาครับบาดเจ็บอยู่ครับ แต่ว่าเกมรุกด้านซ้ายก็ยังคงน่ากลัวอยู่ครับ เนื่องจาก ตอนนี้โอ้เควินดีลมลับนี่กำลัง top form ครับ ตอนนี้ร่างกายดีมากครับ เควินนี่ เขาแบบ ลากตัดเข้ามาครับ หรือบางทีก็เปิดบอลจากด้านซ้ายเข้ามา ยังคงอันตรายครับ ไม่แพ้บดินทร์นะครับ เกมรุกด้านขวานี่ หลังจากอาสนาวี แบ็คขวาทีมชาติอินโดนีเซียบาดเจ็บไปในสองเกมที่ผ่านมาก็ โค้ชอ้นก็ ลองใช้ธีรศักดิ์เผยพิมาย หรือบางทีก็ใช้ประกรณ์เปรมพัฒน์ มาทดแทนครับ แต่ก็ยังไม่มีประสิทธิภาพมากนักครับ เนื่องจากธีรศักดิ์นี่ ไม่ถนัดกับการเล่นตำแหน่งนี้ครับ และประกรณ์เปรมพัฒน์นี่คิดว่ายังต้องอาศัยแมตช์ฟิตอีกครับ เนื่องจากไม่ค่อยลงสนามครับ แต่ถ้าประกรณ์ได้ลงมาเป็นตัวจริงมากขึ้นบ่อยๆเนี่ย ทางด้านซ้ายก็คงจะน่ากลัว เหมือนที่ประกรณ์ครับ ฤดูกาลผ่านๆมาเคยเป็นคู่หูนรกแตกครับ กับเจ้าเวหาแฮมิลตันครับ คนหนึ่งเปิดครับ คนหนึ่งโขกทำประตูครับ เข้ากันได้ดีมากทำประตูเป็นกอบเป็นกำ ในหลายฤดูกาลที่ผ่านมาครับ สำหรับกองหน้าสามคนตอนนี้ครับหน้าเป้า ธีรศักดิ์วิลเลียนโมตาและดูบูยา ฟอร์มยังไม่ค่อยเข้าที่ครับ ยิงไม่ได้มาสองเกมแล้ว แต่ยังโชคดีที่ตอนนี้เฟลิเป้อโมลิน ปีกขวาจอมขยันที่วิ่งเยอะที่สุด อันดับสองรองจากสุพนันท์ครับกำลังท็อปฟอร์มนะครับ ที่มักอยู่ถูกที่ถูกเวลา ยิงมาสี่เกมติดครับ เกมรุกก็ยังคงน่ากลัวอยู่ครับ สำหรับ ความคืบหน้าของไลออนซิตี้ขณะนี้ก็เดินทางมาถึงไทยแล้วครับ การท่าเรือ เปิดบ้านพบกับไลออนซิตี้เซเลอร์จากสิงคโปร์ในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ทู รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สาม วันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม ณ บี จี Stadium เวลา สิบเก้านาฬิกา รับชมได้ทาง YouTube บี จี Sport และ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง I Sport ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม